มูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์มอบสิ่งของ (ถุงยังชีพ) ตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในเขตพื้นที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 26 มีนาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลพังตรุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยตำรวจโท ดร.มนัส โนนุช ประธานมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของ (ถุงยังชีพ) ตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยมีนายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีให้การต้อนรับ และนายนพพล สุกิจปาณีนิจ นายอำเภอท่าม่วงกล่าวรายงานข้อมูลสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และราษฎรเข้ารับ (ถุงยังชีพ) จำนวน 500 ราย มูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดกาญจนบุรีได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในโครงการจิตอาสาพระราชทานเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความรักความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน จะนำมาซึ่งความผาสุกของประชาชนชาวไทย เนื่องจากสภาพภูมิประเทศพื้นที่ตำบลพังตรุส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มและที่ราบเชิงเขาทำให้ในช่วงฤดูแล้งพื้นที่เชิงเขามักประสบปัญหาภัยแล้งส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรเป็นสำคัญ จึงได้จัดโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้น โดยได้มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่อำเภอท่าม่วงจำนวน 500 ราย จากนั้นประธานได้ลงพื้นที่เพื่อมอบ (ถุงยังชีพ) ให้กับผู้ติดเตียงจำนวน 3 รายในเขตพื้นที่ตำบลพังตรุอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
ช่วยด้วย ครับให้กำลังใจอานะ ในหลวงนะแล้วก็ทุกพระองค์ห่วงใยฟังอยู่ที่เลยก็ได้ครับพี่ นะ แข็งแรงแข็งแรงนะหายไวๆครับ